ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับคุณคณรูศิลาพรชื่นกลางนะคะในวิชาภาษาไทยจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วในมาตาแม่กก,กนะคะวันนี้เราก็จะมาทำแบบทดสอบกันเลยนะคะค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะไปเตรียมสมุดนะคะกับดินสองให้เรียบร้อยนะคะค่ะเมื่อเตรียมแล้วนะคะเรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยค่ะ มาดูข้อที่1น,นะคะข้อใดไม่ใช่คำในมาตาแม่กกข้อใดไม่ใช่คำในมาตาแม่กกเักเรียนเขียนจะเพาะตัวเลือกลงไปก็ได้นะคะต่อไปข้อที่2คํคำในมาตาแม่กกข้อใดเขียนถูกต้องคำในมาตาแม่กก ข้อใดเขียนถูกต้องต่อไปนะคะข้อที่สามคำใดไม่เข้าพวกคำใดไม่เข้าพวก 1. นึ่งปิกนิกสพยักหน้า 3. เปียกโชค ต่อไปข้อที่4นะคะคำในข้อใดหมายถึงลักษณะที่มีร่วมกันคำในข้อใดหมายถึงลักษณะที่มีร่วมกัน 1. ประจักษ์ 2. เอก,กญญลักษณ์ 3. สัญลักษณ์ 1. ประจักษ์ 2. เอก,กญญลักษณ์ 3. สัญลักษณ์ ต่อไปข้อที่5นะคะข้อใดคือคำในมาตาแม่กกที่นำมาเติมในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคได้ใจความเหมาะสมที่สุดอาหารไทยที่รับประทานคู่กับปลาทูและผักสดคือจุดจุดจุดทำให้เรามีจุดจุดจุดดี 1. น้ํา้ำพริก สุขภาพ 2. น้ำพริกความสุข 3. น้ำพริกโชคควรจะนำคำไหนมาเติมนะคะเขียนแต่ช้อยก็ได้นะคะ,ะต่อไปข้อที่6ข้อใดมีคำในมาตาแม่กกมากที่สุด ข้อใดมีคำในมาตาแม่กุกมากที่สุด 1. ป้าอิ่มซื้อฉลากชิงโชคและถูกรางวัลป้ามีความสุขมาก 2. เจ้าวิหกนกกระจอกกำลังทำรังส่งเสียงจ๊อกแจ๊กสนุกสนาน 3. คนไทยควรมีความสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กันข้อใดมีคำในมาตาแม่กุกมากที่สุดนะคะต่อไปข้อที่7นะคะประโยคนี้มีคำในมาตาแม่กกกี่คำประโยคนี้มีคำในมาตาแม่กกกี่คำ เด็กทุกคนโชคดีที่ได้ความรู้ขออภัยค่ะเอาใหม่เด็กทุกคนโชคดีที่ได้ความรู้จักมักคุ้นกันก่อนที่จะไปค่ายพฤกษศาสตร์เด็กทุกคนโชคดีที่ได้ทำความรู้จักมักคุ้นกันก่อนที่จะไปค่ายพฤกษศาสตร์ นักเรียนดูว่ามีกี่คำา 4, 4่งสคำาอคำาต่อไปนะคะคำในมาตาแม่กกคู่ใดเขียนผิดคำในมาตาแม่กกคู่ใดเขียนผิดนักเรียนดูเลยค่ะว่าคำไหนเขียนผิด1,2หรือ3 ต่อไปข้อที่9คําคำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดเหมือนคำว่าโยกเยกคำใดอยู่ในมาตาตัวสะกดเหมือนคำว่าโยกเยก 1. เลขอเลขอโทษบวกเลข2ทักทาย3หยวกกล้วย1บวกเลข2ทักทาย 3. หยวกกล้วย ตอบหรือยังคะ,ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อ10นะคะคำคล้องจองข้อใดมีคำในมาตาแม่กุกทุกคำคำคล้องจองใดมีคำในมาตาแม่กุกทุกคำา 1. ร้องเรียกเปียกโชก 2. คางคกตกใจ 3. นกเงือกเลือกถูก คำไหนนะคะที่มีมาตาแม่กบทุกคำนะคะ,ะเสร็จแล้วนะคะมาดูเฉลยกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งข้อใดไม่ใช่คาในมาตาแม่กบข้อนี้ง่ายมากเลยก็คือคำว่ากล้วยนะคะข้อที่หนึ่งมาตาแม่กบไหมคะคําว่าบวกมาตาแม่กบข้อที่สองคำว่าเกลือก็มาตาแม่กบอันนี้มาตาแม่อะไรเอ่ยคําว่ากล้วยมาตาแม่ เกยนะคะใครตอบข้อนี้นะคะข้อที่3คือกล้วยนะคะได้1คะแนนโอเคต่อไปข้อที่2นะคะคำในมาตราแม่กกข้อใดเขียนถูกต้องอาคำที่เขียนถูกต้องก็คือคำว่าฮินดูอารบกนะคะฮินดูอารบิก ทำไมไม่เลือกข้อหนึ่งเพราะว่าคําว่าบริจาคจะเป็นคอวายสะกดนะคะส่วนข้อที่2ความสุขก็จะเป็นขอไข่สะกดนะคะถ้าสุขตัวนี้จะเป็นเช่นคําว่าสุกเช่นผลไม้สุกอาหารที่สุกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะโอเคต่อไปข้อใดไม่เข้าพวกนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือคาข้อที่2นะคะคาว่าพยักหน้านะคะไปดูเหตุผลเพราะอะไรนะคะเพราะพยักหน้านะคะพยักเป็นคําในมาตาแม่กกนะคะหน้าเป็นคําในมาตาแม่กอกานะคะส่วนคําว่าปิกนิกนะคะเป็นคําในมาตาแม่กดทั้งสองคำเลยนะคะต่อไปคําว่า เปียกโชกก็เป็นคําในมาตราแม่กบกทั้งสองคำเลยนะคะคำที่ต่างจากพวกก็คือคําว่าพยับหน้านะคะต่อไปข้อที่4คําในข้อใดหมายถึงลักษณะที่มีร่วมกันนะคะข้อนี้ตอบคําว่าเอกลักษณ์นะคะเอกลักษณ์นะคะเพราะนะคะหมายถึงลักษณะที่เหมือนกันหรือมีร่วมกันส่วนคําว่าประจักษ์หมายถึงปรากฏชัดนะคะ คำว่าสัญ,ญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กําหนดนิยมกันขึ้นเพื่อให้ใช้ความหมายแทนสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ,ะต่อไปข้อที่5ข้อใดคือคำในมาตาแม่กกที่นำมาเติมในช่องว่างแล้วทำให้ประโยคได้ใจความเหมาะสมที่สุดนะคะในประโยคนี้นะอาหารไทยที่รับประทานคู่กับปลาทู และผักสดคือน้ำพริกทำให้เรามีสุขภาพดีนะคะข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งถูกไหมเอ่ยอต่อไปข้อที่หกข้อใดมีคำในมาตาแม่กกมากที่สุดนะคะก็คือคำนี้นะคะเจ้าวิหก นกกระจกกำลังทำรังส่งเสียงจ็อกแจ๊กสนุกสนานนะคะมีกี่คำเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะตอบข้อที่สองเพราะว่ามีมาตาแม่กกนะคะทั้งหมด6คคำนะคะก็คือคำว่าวิหกนกกระจจกจ็อกคำว่าแจ๊กสนุกนะคะส่วนข้อที่หนึ่งมีแค่ห้าคำนะคะก็คือคำว่าฉลาดโชคถูกสุกมาก ส่วนข้อที่3นะคะมีอยู่ด้วยกันแค่3คํานะคะก็คือคําว่าสมัครสามัคคีรักนะคะเพราะฉะนั้นตอบข้อที่2นะคะต่อไปข้อที่7ประโยคนี้มีคําในมาตาแม่กกกี่คํานะคะเด็กทุกคนโชคดีที่ได้ทําความรู้จักมักคุ้นกันก่อนที่จะไปค่ายพุกธศาสตร์นะคะ คำตอบก็คือ6คำนะคะไปดูค่ะว่ามีคําอะไรบ้างนะคะคือคําว่าเด็กทุกโชคจกักมักคําว่าพลึกนะคะมีทั้งหมด6คคํนะคะต่อไปข้อที่8คําในมาตตาแม่กบคู่ใดเขียนผิดคําว่าอยากได้กับอยาก ย่ยนะคะเขียนผิดนะคะคำตอบก็คืออยากย่าคือคำคำที่ถูกคืออยากได้หอ,อ,นะอ,อนะคะอนำยนะคะอยากย่ายนะคะหอยนะคะนี่เขียนอย่างนี้นะคะคำที่ถูกนะคะต่อไปข้อที่9ก้าคำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดเหมือนคำว่าโยกเยกนะคะก็คือคำว่าบวกเลขนะคะ เหตุผลก็เพราะคําว่าบวกเลขก็คือเป็นคําที่อยู่ในมาตาแม่กกทั้งสองคำนะคะส่วนคําว่าทักทายคําว่าทักอยู่ในมาตาแม่กกคําว่าทายอยู่ในมาตาแม่ไรเอ่ยแม่เกยนะคะส่วนคําว่าหยวกกล้วยนะคะก็อยู่ในามาตาแม่กกแล้วก็มาตาแม่เกยนะคะเพราะฉะนั้นคําตอบที่ถูกก็คือคําว่าบวกเลขนะคะต่อไปข้อสุดท้าย คำคล้องจองข้อใดมีคำในมาตาแม่กบทุกคำก็คือคำว่านกเงือกเลือกถูกใช่ไหมคะ,ะทำไมไม่เลือกข้อหนึ่งดูข้อนี้คำในมาตาแม่อะไรเอ่ยคำว่าร้องแม่กงใช่ไหมคะส่วนคำว่าคางคกก็เหมือนกันคำว่าคางอยู่ในมาตาแม่กงนะคะคำที่มีมาตาแม่กบทุกคำก็คือคำว่านกเงือกแล้วก็เลือกถูก นักเรียนได้กี่คะแนนกันคะส่งคะแนนกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะในลายกลุ่มนะคะค่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนคำที่อ่านด้วยมาตาแม่กกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ